ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการ มาสอนเกี่ยวกับการหาอนุพันธ์ย่อยอันดับสูงของฟังก์ชัน ที่มี ตั้งแต่ 2 ตัวแปรขึ้นไปนะครับ อนุพันธ์ย่อยอันดับสูงคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักอนุพันธ์อันดับสูงก่อน อนุพันธ์อันดับสูงก็คือการหาอนุพันธ์ตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป นั่นก็คืออนุพันธ์ย่อยอันดับสูงคือ การ หาอนุพันธ์ย่อย ตั้งแต่ 2 ครั้ง ขึ้นไป หาตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไปทำยังไง สมมุติว่าเราให้ฟังก์ชันมาก็คือ z เท่ากับ fxy ให้มา ทีนี้เวลาเราหาอนุพันธ์ย่อย เวลาหาอนุพันธ์ย่อย เราก็จะได้ ถ้าหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x ก็คือ สัญลักษณ์นี้ แทนการหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x หรือว่าถ้าจะเขียน ในรูปเขียนง่ายๆก็คือ f ห้อย x นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้ หรือว่าใช้สัญลักษณ์ f ห้อย y แล้วกัน ทีนี้ฟังก์ชันของเรามันมีตั้งแต่ 2 ตัวแปร การหาอนุพันธ์ก็ต้องหาอนุพันธ์ย่อย ก็เป็นไปได้ 2 แบบก็คือเทียบกับ x หรือว่าเทียบกับ y ทีนี้ พออนุพันธ์ย่อยอันดับสูง จะทำยังไง อันนี้คืออนุพันธ์อันดับที่ 1 สามารถหาได้ 2 แบบก็คือเทียบกับ x และเทียบกับ y ทีนี้อันดับ 2 ก็คือดิฟ2ครั้ง ก็เกิดปัญหาว่า ถ้าดิฟ2ครั้ง ครั้งต่อไปเราจะดิฟเทียบ x หรือดิฟเทียบ y ดิฟเทียบ x หรือดิฟเทียบ y ดังนั้นถ้าเรามาเขียนเป็นคล้ายๆกับแผนผังก็คือ ถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) y มา เราหาอนุพันธ์ย่อยครั้งที่1อันดับที่ 1 ก็คือสามารถหาเป็น f(x) กับ fy คือเทียบกับ x และเทียบกับ y ทีนี้พอเทียบกับ x เสร็จ เราก็สามารถหาอนุพันธ์ย่อยได้อีกครั้งหนึ่งก็คือสามารถเทียบกับ x อีกรอบ หรือว่าเทียบกับ y อีกรอบแล้วเราเอาไปเทียบกับ y ส่วน พอเราหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y เสร็จแล้วก็ ครั้งต่อไปครั้งที่ 2 ก็อาจจะไปเทียบกับ x ก็ได้ เทียบกับ y ก็ได้ ดังนั้น ก็เลยเกิดสัญลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมา เวลาเราเห็นสัญลักษณ์ เราก็ต้องรู้ว่า สัญลักษณ์ที่ให้มา เราต้อง diff เทียบกับอะไร ต้อง diff เทียบกับอะไรก่อนอะไรหลัง เอาง่ายๆ วิธีจำง่ายๆ สมมุติเราอ่านว่า f x x เราอ่านว่า f x x แสดงว่า diff เทียบกับ x ทั้งสองครั้ง อันนี้ไม่ค่อย มีปัญหา ทีนี้ถ้า f x y เราจะ diff เทียบอะไรก่อน f y x เรา diff เทียบอะไรก่อน เราก็ตามลำดับที่เราอ่านเลยครับ ก็คือ f x y เราพูด x ก่อน แล้วก็ diff เทียบกับ x ก่อน f y x เราพูด y ก่อน แล้วก็ diff เทียบกับ y ก่อน นั่นก็คือ เราต้องดูลำดับให้ถูกว่าเราจะ diff เทียบอะไร เป็นอันดับแรก diff เทียบอะไรเป็นอันดับต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของอนุพันธ์อันดับ ที่ 2 ก็หาได้เป็น 4 แบบ ทีนี้ถ้าอันดับ 3 เราก็ต้องดูต่อไป ว่า ครั้งต่อไปจะ diff เทียบอะไรได้บ้าง สมมุติดูจากอันแรก เรามี f x x แล้วเราก็ diff ได้อีก 2 แบบก็คือ f x x แล้วก็ อาจจะเทียบกับ x ต่อไป เรามี f x x ครั้งต่อไปเราก็อาจจะ diff เทียบกับ y อันนี้เราก็ดูลำดับไปเรื่อยๆ อันอื่นก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ วิธีหาเราจะหายังไง เรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันว่าเราจะหายังไง ทีนี้โจทย์ให้มาว่า ให้ f x y เนี่ยเท่ากับ x กำลัง 2y บวก 3xy บวก 3x ลบ 2y จงหาอนุพันธ์ย่อยอันดับ 2 เหล่านี้เราจะหายังไง ทีนี้เราดู 2 อันนี้ มัน diff เทียบอะไรก่อน มัน x อยู่ข้างหน้า มันก็เลย diff เทียบ x ก่อน ดังนั้น เราก็มาดู อันดับแรกเราก็ต้องหา fx ก่อน หา fx Fx ก็คือ d by dx ของอะไร x กำลัง 2y บวก 3x ลบ 2y ทีนี้พอ diff เทียบกับ x เราก็ดูทีละตัว อันดับแรกดูตัวนี้ diff เทียบกับ x <coughs> เวลาหาอนุพันธ์ย่อย อะไรที่ไม่ใช่ตัวแปร x เราก็มองเป็นค่าคงที่ ดังนั้น y ตรงนี้เป็นค่าคงที่ เราก็เลย diff แค่ x กำลังสอง diff มา y เป็นค่าคงที่ diff x กำลังสองได้ 2x บวกกับเรา diff ก้อนนี้ diff 3x เทียบกับ x ได้ 3 แล้วก็ลบด้วย เราดูก้อนนี้ไม่มีตัวแปร x ไม่มีตัวแปร x อยู่เลย ถ้าเรา diff เทียบกับ x มาก็จะเป็น 0 ดังนั้นตอนนี้เท่ากับ 2x y บวก 3 ต่อมาสิ่งที่เราจะหาคือ f(x)x กับ f(x)y เรามาดู f(x)x ก็คือ diff เทียบกับ x ของ 2x y 2xy บวก 3 diff เทียบกับ x มา diff 2xy ได้อะไร diff 2xy ก็จะได้ 2y บวกกับ diff 3ได้ 0 ดังนั้นข้อนี้เท่ากับ 2y ทีนี้ f(x) y เราก็คือ diff เทียบกับ y ของตัวเดิมที่เราหามาไว้ก็คือ 2x y บวก 3 diff มาได้เท่าไหร่ diff ออกมาได้ diff เทียบ y ทีนี้เราก็มอง 2x เป็นค่าคงที่แล้ว diff y dy by dy เป็น 1 ดังนั้น ตรงนี้เท่ากับ 2x บวก diff 3เทียบกับ y ก็เป็น 0 เช่นกัน ดังนั้น ข้อนี้เท่ากับ 2y ไม่ใช่ เป็น 2x ขอโทษที เราได้ 2 อันแล้ว ทีนี้เรามาดู 2 อันนี้ 2 อันนี้ 2 อันนี้เราต้องหาอนุพันธ์เทียบกับ y ก่อน ดังนั้นเราก็หา fy ออกมา ก็จะได้ Fy เท่ากับ d by dy ของฟังก์ชันอะไร x กำลังสอง y x กำลังสอง y บวก 3x ลบ 2y ตอนนี้เรา diff เทียบ y มอง x เป็นค่าคงที่ ดังนั้น diff ก้อนแรกอันนี้ได้เป็น x กำลังสองบวกกับ diff 3x เทียบกับ y ได้ 0 แล้วก็ลบด้วย diff 2y เทียบกับ y ได้ 2 ดังนั้นเท่ากับ x กำลังสองลบ 2 ทีนี้เราจะ diff เทียบกับอะไร Fyx แสดงว่าต่อไปเรา diff เทียบ x ดังนั้นก็จะได้ว่า fyx ก็จะเท่ากับ diff เทียบ x ของ x กำลังสองลบสองเท่ากับ diff x กำลังสองได้ 2x diff ลบสองได้ 0 ดังนั้นข้อนี้เท่ากับ 2x ทีนี้ถ้าเรา diff เทียบกับ y ต่อไปก็สัญลักษณ์คือ f y y ก็เท่ากับ diff เทียบกับ y ของ x กำลังสองลบ x กำลังสองลบสอง diff มา diff x กำลังสองเทียบ y ไม่มีตัวแปร y เลยก็เป็น 0 ลบด้วย diff 2ก็เป็นค่าคงที่เหมือนกันก็เป็น 0 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 0 จะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรยาก ขอแค่เรามองลำดับในการ diff ให้ถูกต้องว่าเราต้อง diff กี่ครั้ง diff เทียบอะไรก่อนอะไรหลัง เราก็จะสามารถทำได้ โดยใช้ทักษะการ diff ที่เราเรียนมา เรามาดูโจทย์ต่อไป ถ้าเป็น 3 ตัวแปรเราจะทำยังไง เป็น 3 ตัวแปรเราจะทำยังไง เรามาดู ข้อนี้เขาให้ f x y z เป็นฟังก์ชัน 3 ตัวแปรมา เท่ากับ x กำลัง 3 y กำลัง 2 z บวกกับ 2xy บวกกับ 5y z กำลัง 2 จงหา f x x y แล้วก็ f x z เราจะหายังไง อันดับแรกเราดู มันต้อง integrate มันต้อง diff เทียบกับ x ก่อนใช่ไหม ดังนั้นเราอันดับแรกเราก็หา fx มาเลย fx ก็คือการ diff เทียบกับ x ของ x กำลัง3 y กำลัง2 z บวกกับ 2xy บวก 5y z กำลัง2 diff เทียบกับ x มา ได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราจะ diff เทียบกับ x ตัวที่เราจะมองเป็นค่าคงที่อันในพจน์แรกก็คือ y กำลัง2 z ดังนั้น y กำลัง2 z เนี่ยเขียนไว้ก่อนเลย ทีนี้ diff x กำลัง3ได้อะไรก็คือได้ 3x ยกกำลัง2บวกกับ diff 2xy เทียบกับ x ได้อะไร ก็เท่ากับ 2y บวกกับ diff ก้อนนี้เทียบกับ x ไม่มีตัวแปร x เลย แสดงว่าเป็นค่าคงที่ diff มาเป็น0 diff มาเป็น0ถ้าจัดรูปก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2 y กำลัง2 z บวก 2y ทีนี้ขั้นต่อไปเราลองมาดูอันนี้ก่อน f x z ก็คือเอาที่ diff เทียบ x เสร็จมา diff เทียบ z ก็จะได้ว่า f x z ก็จะเท่ากับ d by dz ของอะไร ก็คือ 3x กำลัง2 y กำลัง2 z บวก 2y diff เทียบ z ออกมา ตอนนี้ถ้าเทียบ z ก้อนนี้จะเป็นค่าคงที่ แล้ว diff z เทียบกับ z ดังนั้นก้อนแรก diff ได้ 3x กำลัง2 y กำลัง2บวกกับdiff 2y เทียบกับ z ไม่มีตัวแปร z เลย ดังนั้นเท่ากับ 0 ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2 y กำลัง2ทีนี้เรากลับมาดูก้อนนี้เราจะหา f x x y ดังนั้นเราต้องหา f x x ก่อน แล้วก็มาดูว่า f x x เท่ากับอะไรก็คือ diff เทียบกับ x ของ 3x กำลังสอง y กำลังสอง z บวก 2y <coughs> diff เทียบกับ x อะไรเป็นค่าคงที่บ้างก็คือ 3 y กำลังสองและก็ z เราก็สามารถดึงออกมาเอามาเขียนก่อนเลย ก็จะเป็น 3y กำลังสอง z แล้วตัวที่เราจะ diff คือ x กำลังสองซึ่ง diff x กำลังสองเทียบ x ได้อะไร ก็คือเป็น 2x นั่นเอง บวกกับ diff 2y เทียบกับ x 2y ไม่มีตัวแปร x diff มาเป็น 0 ทีนี้ถ้าเราจัดรูปก็จะเป็น 6x y กำลังสอง z ใช่ไหมทีนี้เขาให้หาอะไร f x x y ต่อไปต้อง diff เทียบกับ y ก็เลยจะได้ว่า f x x y ก็เท่ากับ diff เทียบกับ y ของ 6 x y กำลังสอง z ตอนนี้เราดูอะไรเป็นค่าคงที่ ก็คือ 6x กับ z เป็นค่าคงที่ สามารถเอาออกมาได้ ก็จะเท่ากับ 6x z แล้ว diff y กำลังสองได้ 2y เพราะว่า diff เทียบกับ y ดังนั้นถ้าจัดรูปออกมาก็จะเป็น 12x y z นั่นเอง ที่กล่าวมานี้ก็คือเป็นการหาอนุพันธ์ย่อยอันดับสูงขึ้นไป ก็คือ diff ตั้งแต่1 diff ตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป ดังนั้นเวลาเรา diff เวลาเราจะหาอนุพันธ์ย่อยนั้น เราก็ต้องดูว่าเวลาเราต้องดูว่าเราจะหาเทียบกับอะไรก่อน เทียบกับอะไรทีหลัง ก็ต้องดูตามลำดับครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอยากเรียนรู้พื้นฐานในการหาอนุพันธ์ย่อยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ